สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้มาแจ้งข่าวชาวนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะสำหรับจังหวัดอุทัยนะคะ ชาวนาโอดโอยรัฐบาลลดการช่วยเหลือแค่ 10 ไร่ เผยต้นทุนทำนาสูงถึงไร่ละ 6,500 บาท แต่ราคาข้าวก็ยังตกต่ำนะคะวอนให้รัฐบาลช่วยเป็น 20 ไร่เหมือนเดิมค่ะสำหรับวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นะคะ หลังจากที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาช่วยเหลือชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรเป็นจำนวนมากค่ะ คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะ เตรียมเสนอโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าว เป็นเงินก็คือ 1,000 บาทต่อไร่ หรือว่า1ไร่ละ 100 บาทนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่ เนื่องจากเห็นว่าการช่วยเหลือ 1,000 บาทต่อไร่ตามเดิม เกษตรกรรายย่อยนะคะที่มีนาเพียง 5 ไร่ จะได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทต่อครัวเรือน หากปรับมาเหลือ 500 บาทต่อไร่จะได้รับการช่วยเหลือเพียง 2,500 บาทต่อครัวเรือนเท่านั้น นางจรูนนะคะเก่งธรรมกรรม อายุ 70 ปีนะคะ เกษตรกรในพื้นที่ตำบลหมกแถวนะคะอำเภอหนองขายาง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะ พาดูแปลงนาของตนเองนะคะ ที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักทำให้ต้องถอนต้นข้าวที่ปลูกได้เพียง 30 วันทิ้ง เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำทำการเกษตร หรือว่าบ่อน้ำในพื้นที่นั่นเองค่ะ ขณะที่ต้นทุนในการทำนาก็สูงทั้งปุ๋ยทั้งยาและก็ค่าแรงคนงานอีกวันละ 400 บาทนะคะ รวมๆแล้วต้นทุนในการทำ จะอยู่ที่ไร่ละ 6,000 ถึง 6,500 บาทนะคะ ซึ่งเดิมที่รัฐบาลช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท แต่ปัจจุบันจะลดลงเพียง 10 ไร่จากเดิม 20 ไร่ ในขณะที่ราคาข้าวก็ตกต่ำจากเดิมนะคะ ขายได้ 10,000 บาท เหลือเพียง 8,000 บาท และก็หากข้าวไม่สวยก็เหลือเพียง 7,500 บาท เกษตรกรจึงอยากให้รัฐบาลเพิ่มการช่วยเหลือเป็น 20 ไร่เหมือนเดิม รวมถึงเร่งช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวที่กำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นของชาวนานะคะสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทนั่นเอง